สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ ตอนนี้กลับมาบ้านนะคะ โอ้บ้านรกมากเลยนะคะมัวแต่ไปทำคลิปข้างนอกมัวแต่ไปตามสังคมทั่วไปวันนี้มาดูบ้านตัวเองแล้วรู้สึกว่า มันแย่มากๆเลยนะคะดูหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคน โอ้ย อันนี้ตากผ้าไว้นะคะเมื่อกี้กลับมาก็ซักผ้านะคะส่วนหนึ่งก็แห้งไปแล้วนะเดี๋ยวเก็บผ้าก่อน อันนี้ก็คือตากผ้า ผ้าขาวเนาะเพราะตอนเย็นน่ะต้องไปสวดมนต์แทบทุกเย็นนะคะ อันนี้แห้งแล้วนะแต่ยังไม่ได้เก็บนะ โอ้เนาะ แต่ละวันของชีวิตนะคะ อันนี้ก็ตากสักพักหนึ่งก่อนตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะคะจะไปสวดมนต์นะคะ เก็บก่อนนะคะเก็บเป็นบางส่วน จะพาไปดูบริเวณบ้านก่อนรกมากๆดูค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือหญ้าที่จะขึ้นนะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย อ่ะเด็กๆนะคะ เราก็ต้องหาเวลาทำความสะอาดดูค่ะนี่คือ เนี่ย ดูสภาพนะคะคือรกมากๆหญ้าขึ้นเต็มที่เลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันตัดไปประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะก็รกอีกแล้วนะคะ เด็กๆเล่นกันวุ่นวายนะคะถ้าเปิดประตูมา อ่ารถนี้ก็จอดไว้ที่เดิมนะคะ น่าจะเป็นเวลาเกือบห้าปีแล้วที่จอดไว้นะ เนาะ ตรงนี้ เราต้องตัดออกให้หมดนะคะนี่หมาตัวนี้นะคะหมาตัวน้อยนี่ตัวน้อยหลาย อืมมาอยู่ด้วยนะคะดูดูนะคะ ก็ ทำไงได้เขาอยากมาอยู่ก็มาอยู่นะคะเป็นเพื่อนกันนะคะตอนนี้มีหมาสี่ตัวนะคะ นี่ก็เป็นสภาพข้างๆบ้านนะคะ ข้างบ้านพี่สาวอันนี้ก็จะตัดให้หมดนะ นี่รอรถ ตอนนี้ดูสภาพนะคะ เออ <laughs> รกมากเลยนะคะทุกคนค่ะ อืมเนี่ยมันยาวมากเลยนะตอนนี้ดูดิ ยาวมากเลยนะคะ อือหือ อะไรเด็กๆจะให้ดูนะ รกจริงๆรกขนาดไหนเราก็ต้องสู้นะคะอะไรใจลอยฮะ ดูนะคะรกไม่รกดู <laughs> จะแอบตรงนี้ได้แล้วนะคะแต่พรุ่งนี้ถ้าเรามีเวลาจริงๆเดี๋ยวจะยังไงก็ต้องตัดนะคะ มีเครื่องตัดอยู่นะคะดูนะคะบริเวณหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ เออนี่นะคะ โอเค ไหนอะหมาคอยอีกตัวหนึ่งไปใช้ซี่โตนะคะตอนนี้ เอ๋น้องนางนางตัวดำมาอยู่ข้างในบ้านแน่เลยนี่ รกหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะตัดให้มันหมดเลยนะคะดูนะคะตัดเองนะคะพรุ่งนี้เจอกันแน่นะคะขอให้เราว่างนะคะ ขอว่างสักวันได้ไหมบอก อะไรลูกมาตามทำไม มาสี่ตัวหายไปหนึ่งตัวสงสัยอยู่ในบ้านนะคะ เฮ้ยไอ้ดำไม่กลับบ้านแกเลยเหรอจะอยู่กับฉันเหรอฮะ เออกินข้าวแต่ละทีนี่เป็นตึบเบลอเลยนะคะ อืม ดูดูดูนะคะ ดู ใจลอย พี่สาวไปไหนพี่สาวเตี้ยฮะ เออเนาะอะมาตาม ที่ไปใช้นะมาแม่มาแม่ เออเดี๋ยวก็น้องจำได้ว่าทางไปทางไหนอีก ต้องตัดให้ได้นะคะรกมากเลยดู มามาแล้วแล้วใจลอยมามา มามาไม่ต้องตามพี่ไปเดี๋ยวพี่ก็มานั่น เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเออนั่นไงพี่มาแล้วนั่นเหรอ พี่มาแล้วเหลือนางเตี้ยตัวหนึ่งนะคะอยู่ข้างในบ้าน อยู่ข้างในบ้านหนึ่งตัว อันนี้เพื่อนมาเพื่อนบ้านเนี่ยไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เห็บอะไรนี่เต็มแกเลยนี่ทำยังไงนี่โว้ย นะโอ้ยเนาะ อืม ขยะขยะก็ยังรกอยู่นะ เฮ้ยทำไงได้ อัดไม่ยังกัดขาข่อยอื้อ อื้อ ดูแถวนี้นะคะ โอ้นี่ขยะเนี่ยนะคะ ยังไงพรุ่งนี้ต้องเสร็จให้ได้นะคะเพราะว่าเรา ถ้าปลูกพริกไว้นะคะจะรอดไหมนะคะ ปลูกพริกเมื่อวาน นี่รอดไหม อันนี้นะคะจะรอดหรือเปล่ายัง น้ำยังไม่ถึงเลยอะ ฝนตกใส่นะคะ บักหงก็เกิดเองตามธรรมชาติตัวนี้ไม่มีเวลาปลูกเลยนะคะทุกคนค่ะ นอนอีกหลังโน้นคือบ้านน้องสาวยังไม่ได้ไปทำความสะอาดเลยนะ นางบอกว่านางจะกลับมาอยู่บ้านนะคะว่าไม่งั้นน้องสาวนะ เอออยากกลับก็กลับนะคะบ้านตัวเองไม่มีใครว่านะ ขอให้ทำมาค้าขายก็ขอให้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่สุจริตนะคะถึงแม้จะเป็นพี่น้องกันบางทีก็ความคิดไม่เหมือนกันนะ แต่มาดามมังโคนี่บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ซื่อตรงนะคะเป็นคนที่ไม่เอาของใครแล้วก็ เป็นคนที่ไม่อยากไม่เอาเปรียบคนนะคะ นี่บักหุงก็ไม่มีคนกินเหมือนเดิมค่ะตรงนี้ก็ยังรกมากมายนะคะอ้าวใครเอามาเจาะเนี่ย นี่ก็คือของที่พระสงฆ์ให้มานะคะยังไม่ได้ไปแจกหมดเลยนะคะก็คือจะไปแจกจ่ายเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยใครมาเจาะเนี่ย เฮ้ยใครเจาะนกเหรออุ้ยต้องซ่อนโอ้นกเจาะอ่ะทุกคนคะโอ้ยเราพลาดมากเลยที่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวต่อไว้ในลังนะคะ โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวเอาเทปกาวนะมาแปะไว้ก่อนนะโอ้พลาดมากเลยขอโทษนะคะเนี่ย เราต้องเอาไว้ในลังนะคะ รกมากค่ะยอมรับตัวเองว่าตัวเองไม่มีเวลาเก็บจริงๆนะคะ คือน้องหมานี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยตอนนี้นะคะ มามาใส่ลังนี้ไว้ก่อนนะ หวังว่าเราเราจะเอาเทปกาวมาติดนะคะอันนี้คือของที่เราจะต้องไปแจกจ่ายคนที่เขา ไม่มีจริงๆนะคะ โอ้ยพลาดมากเลยอ่ะจะเอาเทปมาติดนะ นะคะ น่าจะเป็นนกแล้วเขาก็หิวนะ เจาะสักสองถุงเลยนะ เดี๋ยวเอาเทปกาวมาติดนะคะ เตรียมเตรียมไว้ก่อนนะ อันไหนที่มัน เก็บได้เราก็เก็บเนาะ ไปแจกจ่ายแน่นอนนะคะ ถามว่ามาดามโมโพจะเก็บไว้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะคะก็คือให้ไปเลยนะคะผ้าถุงนี้ใครจะเป็นผู้โชคดียังไม่รู้นะ ผ้าถุงสวยๆนะคะ นี่อันนี้เขาก็เจาะไม่ได้แล้วนะคะคือเก็บไว้ก่อนพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็คือไปเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็จะมีนัดอยู่กับ ในโพธิอยู่นะคะพรุ่งนี้นะคะ อ่าตรงนี้เลยนะ โอ้ยเนาะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยขนมนมเนยนี่เราก็จะไปแพ็คแพ็คแพ็คนะคะแพ็คแล้วก็เอาเป็น ห่อเป็นห่อแจกจ่ายกันไปนะคะคือมาดามเมืองโพเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเยอะนะคะ แล้วก็ลูกชายกินแต่เราก็ซื้อต่างหากนะ โอ้โหวุ่นวาย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ยังไงโอ้ย นะคะ อะไรพอแจกได้ก็แจกดูซื้อปุ๋ยมาสองกิโลนะคะไม่รู้จะใส่อะไรละ เราต้อง เดี๋ยวถ้าเก็บนิดนึงมันก็จะสะอาดอยู่นะคะแต่นี้เราไม่ได้เก็บเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพด้วยนะคะ ดูยากขึ้นนะ <laughs> ปล่อยๆเลยนะคะฝั่งโน้นก็รกมากเลยนะคะ เนี่ยแถวนี้ต้องใช้มีดถางออกหมดเลยนะ ดูนะคะตรงนี้ก็ขึ้นไปหมดแล้วนะ เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ดูน้องมะนาวเนี่ย มะนาวนี่ก็ไม่มีคนกินแหละ นะบ้านพ่อก็ยังรกเหมือนเดิมนะคะพรุ่งนี้ถ้าเราว่างจริงๆเสียสละเวลาเราก็จะถางถางตัวนี้ให้ออกเพื่อจะได้เห็นบ้านของคุณพ่อนะ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีโปรแกรมเยอะนะคะ ไหนบักนาว บักนาวก็หล่นเกลื่อนกลาดเต็มเลยค่ะดูค่ะใครอยากได้ มาเอาได้เลยนะไม่ได้ห่วงนะคะเรื่องเนี่ยค่ะต้นเอ่อในต้นมันเต็มไปหมดเลยนะคะคือไม่มีเวลาเก็บไปแจกจ่ายนะคะดูนะคะเยอะขนาดไหนดูค่ะทุกคน โอ้มะนาวบ้านมาดามเมืองโพ มันเยอะมากถ้ามีเวลาพวกนี้เราอาจจะเก็บก็ได้นะคะดูนะคะกลาดเลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ มาเก็บเอาเด้อเพื่ออยากได้นะคะแต่ก่อนก็คือเก็บแล้วก็ไปส่งนะ ไปส่งให้เพื่อนบ้านนั้นบ้านนี้นะคะเดี๋ยวนี้คือไม่มีเวลานะคะใครอยากได้มาเก็บเอาเลยนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ใจเลย ตรงนี้ถางไป นิดนึงนะคะเมื่อวานนะคะ โอ้เนาะ อันนี้คือเครื่องตัดหญ้าของเรานะคะ พรุ่งนี้เราจะได้เห็นกันว่ามาดามภูตัดเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ อุบอิบไว้ก่อนคือไม่มีเวลานะคะ ทุกคน ก็เสร็จจาก ตรงนี้ก็จะไป สวดมนต์ต่อนะคะ เอาเวลาไปสวดมนต์ก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะ คลิปนี้มาดามโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมบุรีสวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคือที่นั่งเล่นดูปลาสุดท้ายเป็นยังไงคะ <laughs> รกหมดเลยแทบจะไม่มีที่นั่งใช่ไหม ตอนนี้ร้างไปหมดแล้วคือเราไม่มีเวลานะคะ นี่ผูกอูไว้นี่ ก็ไม่มีเวลาไปนั่งนะ บักหงจะ ย้ายที่ก็ยังไม่ได้ย้ายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ